สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธะอมูเลทนะครับพาพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่ในพิธีนะครับ งานประกวดพระเครื่องแห่งประเทศไทยนะครับโดยป่าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับเป็นประธานนะฮะแล้วก็นะครับวันนี้มีทั้งเรามาอยู่ในนะครับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะบีนะฮะนะครับวันนี้จะมีทั้งนะครับตลาดของนะครับพระเครื่องนะครับแล้วก็เป็นงานประกวดพระเครื่องแห่งประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้ทีมงานป๋าบัตรรู้เรื่องเจ็ดแปดเก้านะครับได้นะครับ นำพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาสู่นะครับ พิธีนะครับในการเข้าประกวดนะครับซึ่งวันนี้นะครับทีมงานป๋าบัตรนะครับอยู่ในโต๊ะที่แปดสิบสี่นะฮะนะครับคนที่ส่งเข้าประกวดนะครับวันนี้นะครับค่าบัตรสี่ร้อยนะครับค่าบัตรสี่ร้อยนะครับโต๊ะที่แปดสิบสี่นะฮะนะครับค่าบัตรสี่ร้อยแล้วก็ทุกบัตรนะฮะมีพระซิลเดิมแจกให้นะครับหนึ่งใบต่อหนึ่งองค์นะครับ กำลังกำลังการจัดลำดับอยู่นะครับ นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้โชคดีนะครับนะครับก็เป็นการนะครับคัดเลือกพระนะครับโดยการส่อง นะครับส่องรายละเอียดนะครับของพระใน ในแต่ละรายการนะครับ นะครับเป็นการส่องโดยใช้กล้องนะครับกล้องส่องพระนะครับ นะครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็นะครับยุติธรรมสำหรับทุกๆท่านนะครับ นะครับ นะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับมั่นใจว่าเรานะครับชัดเจนในการนะครับคัดเลือกนะครับนะครับ นะครับจะเป็นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวรอรุ้นกันนะครับ นะครับตอนนี้ติดโบเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ